เรียบร้อยครับ เจ้าม้าดำครับ
พลังพญานาค
ขนรถโม่ครับวันนี้ สูงจัดเลยครับ สูงมากอ่ะ นี่ครับ ไอ้หลงนะครับ นี่ครับบางพีชจัดให้ครับบางพีช นี่ครับบางพีช ข้างหลัง เจ้าม้าขาวครับ ม้าขาวนี่ขนฟอร์ดแรปเตอร์ลงกรุงเทพนะครับ โอ้โหแต่คันนี้สูงจัดเลยครับ คันนี้นี่เอาจาก ปักโคนชัยนะครับ ไปส่งจอหอโคราชนะครับ นี่ครับโอ้โหสูงจัดนะ เอาเรื่องอยู่นะ เป็นรถโม่10 ล้อนะครับ ไปครับเราเตรียมตัวออกเดินทางครับอันนี้ เจ้าแรปเตอร์นะครับ แพ็คคู่ครับ2คันวันนี้ เตรียมตัวเดินทางครับยามค่ำคืนนี้ ไปครับ สูงจัดเลยครับ เจ้ามาดำ ไปแล้ว อัศวินไม่อินกับการนอน ยาวไปครับสำหรับค่ำคืนนี้ โน่นมาขาวอีกคันหนึ่ง ไปครับเดินทางปลอดภัยครับผม